แชปเป้ชิจาน สวัสดีครับ เบบี้ชอปเปอร์และเฌอปรางจะมาแกะกล่องสุ่ม Babythree สองเดี๋ยวเราไปแกะกันเลย แกะเลย
หนึ่งบล็อกจะมีแปดกล่องนะคะ ก็ในนี้ก็จะมีกบ กระต่าย ลูกเจี๊ยบเสือ
นั่นนั่นนั่น
แมว หมาคอกกี้ คาปิบาร่า แล้วก็หมีโคอาล่า อ่า Babythree V สอง อ่ะจะมีตัว Secret อยู่สองแบบ ก็จะมีสิงโต สิงโตก็จะมีสีแดงกับสีน้ำเงิน แล้วก็เป็นตัวกบเหมือนตัวนี้ แต่ว่าจะคนละสี
ไก่
อ่า มันจะเป็นสีเขียวมะนาว อ่ะ เดี๋ยวเรามา unbox กันเลย
แล้วแล้ว ว้าว
ว้าว
หนึ่งบ้านมีแปดก่อน อุ้ย
อ่ะ มาช่วยช่วยกันช่วยกัน
ไม่ไม่ได้ ไม่ออกได้แล้วได้แล้วได้แล้วพอเอาออกง่ายเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พอเอาออกง่ายเลย
มาเดี๋ยวมาเลือกกันแบ่งกัน
อันนี้เอาเอานี้เอานี้อ่ะ
คนละครึ่ง
เอา
อ่ะใจเย็น
นี้เอานี้เอาเอาไม่เอาไม่เอานี้ไม่เอาอันนี้
ใจเย็นๆครับ
อ่ะอ่ะอันนี้อ่ะอ่ะคนละสี่คนละสี่โอเค
อ่าคนละสี่อ่ะน้องปาง
อ๋อ
ปังปังจะได้ตัวอะไร มาลุ้นกันปังจะได้ตัวอะไร เสือ
ไหนพ่อขอดูหน่อยสิ
เยอะ มันทำไมก้าวมันสูงขึ้นมา
ชูให้พ่อดูหน่อยค่ะ
เนี่ย เยอะ
มา แกะซองกัน
มาลุ้นตากันว่าจะได้ตาอะไร ลุ้นลุ้นเดี๋ยวว่าดูด้วย ตาอะไร โกรธ
ตาโกรธเหรอไหนดูสิพ่อขอดูหน่อยสิคะ ตัวของน้องปางตัวแรกตัวเสือค่ะตัวเสือตาโกรธ
เนี่ยเสือ เสือ ว้าว
ว้าวเสือนี่ตัวที่หนึ่งของน้องปางได้เสือมาตัวแรกของพี่เปอร์มา
เยอะ
มาลูกมา
จุดเจี๊ยบ จุดเจี๊ยบโอ้ยจุดเจี๊ยบ
อือหือ
ไม่เป็น
ลูกไก่ลูกเจี๊ยบไหนของตัวพี่เปอร์ตัวแรก
ไอ ไอ
ตาร้องไห้ด้วยเนี่ยดูดิ
ไอ
ในการ์ดอะ เดี๋ยวมาดูตัวว่ามันจะเป็นตาร้องไห้ไหม
คือแบบว่าหาเบอร์อากิ
ตาร้องไห้เห็นป่ะเหมือนการ์ดเลยตาร้องไห้ลูกเจี๊ยบตาร้องไห้ค่ะ
ตาร้องไห้
เบอร์มือ
ของพี่เปอร์ได้ลูกเจี๊ยบตาร้องไห้ โอเคตัวที่หนึ่งของพี่เปอร์ได้ตัวนี้ลูกเจี๊ยบ
เย้
อ่าเดี๋ยวไปดูตัวที่สองของน้องปางกัน
ปลาจะได้กระต่ายไหมคะปลาชอบกระต่าย
ดูสิ secret จะออกไหม
ไม่กบ
เจ้ากบเหรอลูกน้องปางชอบกบเหรอคะ
ได้ ได้อะไร
อ่าตัวที่สองน้องปางได้เลย
ได้อะไรอ่ะ
แมว
น้องแมวไหน ชี้การ์ดให้พ่อดูหน่อยดิคะ
เหมียว เหมียว
น้องเหมียวตัวที่สองน้องปางได้น้องเหมียวอ่ะเดี๋ยวไปแกะซองดูกัน
จะได้ตาอะไรคะ
ตากิ้งอ่ะ ในการ์ดเป็นตากิ้งให้น้องปางลุ้นหน่อยค่ะ
อ๋อ
ปึ๊บตากิ้ง สามร้อยหกสิบ
โอ้
ไหนไปกิ้งให้พ่อดูหน่อยสิกิ้งให้พ่อดูหน่อยสิ
เนี่ย
ตาตากิ้งอ่ะกิ้งลูกตาให้พ่อดูหน่อยสิตัวที่สองของน้องปางได้แมวค่ะ แมวตากิ้ง
เหมียว
ตัวที่สองของปางได้แมวแมวชี้สิ
เนี่ย
แมวตัวไหนลูก ตัวนี้เหรอคะอ่าตัวที่สองของพี่เปอร์ ตัวที่สองของน้องเปอร์ได้อะไร กระต่ายตัวสองของพี่เปอร์เป็นกระต่ายในการ์ดเป็นตากลิ้งเดี๋ยวไปดูในกล่องกันว่าเป็น ตากลิ้งไหม
ตากิน
ไหน ตัวที่สองของพี่เปอร์ กระต่ายตากลิ้ง ออกนี้กลิ้งซ้ายกลิ้งขวาเนี่ยตัวสองของพี่เปอร์เป็นกระต่ายตากลิ้ง ตัวที่สองของพี่เปอร์ได้ตัวนี้ มาตัวที่สามของน้องฟางมาแกะกันว่าจะได้ตัวอะไรมา
สวย
น้องหมีโคอาล่า น้องหมีโคอาล่าตัวที่สามของน้องฟาง อ่ะเดี๋ยวไปแกะซองกัน เออตาร้องไห้ไหมตาร้องไห้ไหมลุ้นลุ้น ตาร้องไห้ไหมคะ ตากลิ้ง น้องฟางได้หมีโคอาล่าตากลิ้ง มาพี่เปอร์ตัวที่สาม โอ้โอกะปิ น้องคาปิบาร่า ไหนดูการ์ดหน่อยสิ
ไม่ชอบ
ตากิ้งคาปิบาร่าตากิ้ง
ไม่ชอบค่ะไม่ชอบอันนี้
มาเดี๋ยวมาแกะซองกัน
กิน
ไหนเอามาให้ดูหน่อย
อะไรอ่ะ เก็บใส่
น้องคาปิบาร่าตากลิ้ง
เค เกโน อะไรกินขนม
หน้า หน้าเป็นรูปหัวใจด้วย
อืม
พี่เปอร์ได้ตัวคาปิบาร่าตากิ้ง
คาปิบาร่า
โอเค
หน้าหน้าหัวใจด้วย
น้องปางตัวที่สี่
บล็อกบล็อกสุดท้ายแล้วน้องปาง ได้ secret ไหม
บล็อก
บล็อกสุดท้ายแล้ว
ตัวสุดท้ายจะได้ secret ไหมลูก
ลุ้น secret ไม่เอาเอา secret
ไม่เอาอาจารย์ไทย
เอาก็
เหลือกด
เออเนี่ยต้องเป็นกบ นั่นไง
นั่น
กบ
ตา
อบอบน้องปางอยากได้กบเนี่ยน้องปางกบไหนพ่อขอดูกบหน่อย
ยี่กบ
ปางได้กบ
ฟร็อกกบ
โอเคเดี๋ยวมาแกะซองกัน
มามาเชกา
อันนั้นเป็นตาโกด
ได้เลยว่า
ตากลิ้ง น้องกบตากลิ้งไหนพ่อขอดูหน่อยค่ะ
นั่นสตรอเบอรี่ด้วยลูก
ไม่เจ็ด ตก
น่ารักน่ารัก
ไม่ตก
ปางได้กบตากลิ้ง มา
ตัวสุดท้ายของพี่ชอปเปอร์
ตัวสุดท้ายของพี่ชอปเปอร์
ยัน
แม่ก็ไม่ดูการ์ด ว้าว
โอ้ secret กบ
สีเขียวมะนาว
กบ secret ตาโกกเนี่ยมันไม่ใช่ตาโกก
เดี๋ยวเรามาเช็คกัน
โนจุด
ดูสิเป็นตาอะไร
ว้าย โอเค ร้อนค่ะ
ฮะตาร้องไห้ด้วย
โอ้ย
ตาร้องไห้ด้วย
น่ารักอ่ะ
ตัวที่สี่ของพี่เปอร์ ได้น้องกบ secret มาเดี๋ยวมาสรุปกันตอนนี้แกะเสร็จหมดแล้วมาดูกันว่าได้ตัวอะไรบ้าง
ลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบเราได้อะไรตาร้องไห้คาปิบาร่าจะเป็นตากลิ้ง
กระต่ายด้วย
กระต่ายตากลิ้ง แล้วแล้วเราได้สี สี super secret มาเป็นกบสีเขียวมะนาว แล้วเราก็จะได้กบเขียวมาอีกหนึ่งตัว เสือเสือได้เสือตาโกนแมว แล้วก็หมีโคอาล่าตากลิ้ง เราก็จะขาดหมา หมาคอกกี้เราไม่มีเพราะเราได้ตัวสีแดงหนึ่งตัว
สำหรับวันนี้น้องชอบและเฌอปรางขอตัวลาไปก่อนถ้าเราก็ติดตามกดถูกใจ ให้กับน้องชอปเปอร์และเฌอปรางด้วยนะคะบ๊ายบาย